สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว <coughs> เพิ่งจะถ่ายคลิปครับ เรามา เตรียมพื้นที่จะปลูกก็มีแตงโม ก็มีแตงครับ เบิ่งว่าเราสิได้ผลผลิตจั่งใดส่ำใด ตอนนี้ก็มาปั่นครับ พอดีน้องเลิกงานเขาก็มาปั่นให้ เพิ่งเกี่ยวข้าวออกครับ เฟืองก็ยังปนปนกันก็ปั่นใส่กันเลยครับ เพื่อจะให้มันเน่าในดินให้มันเป็นปุ๋ยเป็นนั่นไป ตะวันก็ค่ำแล้วครับ <coughs> ส่วนลูกสมุนเราก็นี่ กวนกันอยู่เบิดมื้อครับ บ่เฮ็ดอิหยัง โก้ ชานม นี่ครับชานม โกโก้ หยอกกันต่อครับ ปล่อยให้นอน นอนอยู่นาสองตัวนี่ล่ะครับ <laughs> เพราะบ่เหงาก็หยอกกัน สุขเกิน มีความสุขเกินหมาบ่มีอีกแล้วครับ <laughs> ส่วนที่นี้เราก็จะ <coughs> ต่อโซลาร์เซลล์ครับ ต่อโซลาร์เซลล์เราเฮ็ดสปริงเกอร์รด เดี๋ยวจะในป่ากล้วยนี่ก็จะรดคือกัน